นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา